วันนี้แม่ครัวจะทำไก่ให้กิน ทำไก่ให้กิน
ต้องเอามันออกก่อน
เอามันออกก่อนด้วย ทำอะไรอ่ะ
ผัดไก่ไง
หมักไก่ไง ก็เขาทำเป็น
แล้วทำไมไม่ทำ
มันต้องใส่ไข่ก่อนเนี่ย
หอมจัง
อืม ก็เจียวกระเทียมให้มันหอมๆก่อน
ตัวเองอ่ะจะมานั่งติเขาใช่ไหม
ไม่ได้มานั่งติมานั่งดูเฉยๆให้กำลังใจ
ว้าว พอไหม
ดีแล้ว ก็เอาไฟเบาๆดิ
นี่เบาแล้ว มันมีแค่ช้ากับเร็ว
อืม
ทำไงต่อ
ก็ไข่สุกแล้วก็เอาผักลง เอาผักลงได้เลย
ช่วยด้วย ผักผัก
โอ้กระเด็นอ่ะ มันกระเด็นอ่ะ ใช่ไหม
มันต้องไม่สุกแน่ๆเลยอ่ะ เพราะว่ามันชิ้นใหญ่แล้วมันโดนโดนอันนี้ไม่หมดอ่ะ
ก็ต้องให้นานๆหน่อย ไก่ทอดไก่พันไง ฮะ
จะตายแล้ว
ไก่ทอดไก่พันนะครับ
ใช่
สภาพกลายเป็นไก่ ไก่ตุ๋นไก่ต้มไปแล้ว
โอ้ย
<laughs> เละไปหมดแล้วนะ สภาพ เสร็จแล้ว ไก่ทอดผัดบวบ